ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหม ด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา ถ้านันรักผมนะก็อยากเห็นเราสองคน ดีเด่นสูงขึ้น มันก็ต้องสงบนะ ให้อาท่านมีชีวิตตามใจของท่าน อย่างสงบสุข ผมเห็นนันไม่วุ่นวาย ผมก็มีกำลังใจทำงาน สร้างตัวสร้างฐานะให้มันคงขึ้นไปกว่านี้
วีกลัวเองจะตกอับ ถึงยอมป๋ากับนางนั่น แต่เราจะไม่มีวันยอม วิธีไหนจะทำให้นางนั่นกระเด็นออกไปจากชีวิตป๋าเราจะทำทันที
เราต้องกั้นนันทนาไว้ ไม่ให้ละลานพี่เด่น เพื่อไม่ให้ความลับของเราแตกออกมา
พี่เนี่ยนะทำให้วีลำบากใจมาก
ครับ ให้เราคุยส่วนตัวกันนะฮะ เพราะผมต้องคอยกั้นนันเอาไว้ไม่ให้ก่อเรื่องและต้องระวังไม่ให้คุณนพชัยนะโกรธถึงกับเปิดเรื่องราวของเราออกมา
วีใจพี่ทำยังไง
ทำไมพี่ต้องเจาะจงมาแต่งงานกับพ่อตาผม มันต้องเผชิญหน้าชั่วชีวิตนะครับพี่
เราตกลงใจแยกบ้านมาแล้ว ต่างคนก็ต่างอยู่แล้วนี่ แล้วถ้าเผอิญเรื่องจะแดงขึ้นมา ก็ไม่เป็นไรนี่
แต่ผมเป็นนี่ฮะ
โอเคจ้ะ พี่ไม่เป็นไร เพราะความจริงก็คือความจริง แต่คนที่จะต้องเดือดร้อนที่สุดก็คือในแมน เพราะยังไม่ถึงวัยที่แกจะรับรู้เรื่องนี้ วีมีหน้าที่ต้องระวังไม่ใช่พี่
พี่พอมีทาง ที่จะ แยกจากคุณนพชัยไหมครับเนี่ย
เพื่ออะไรล่ะจ๊ะ
พี่ว่ามันดีเหรอ ที่เราต้องมาเผชิญหน้ากันตอนที่เราเคย
วีเรียกร้องพี่มากเกินไปแล้วนะ เราน่ะขาดกันมานานมากแล้ว มากจนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง วีแต่งงานกับผู้หญิงอื่น แต่พี่กลับถูกห่วงห้ามไม่มีโอกาส เอาเป็นว่าพี่ไม่ตกลง อะไรจะเกิดขึ้นพี่พร้อมจะสู้เต็มที่ คุณนพชัยก็จะสู้ วีทำให้พี่เจ็บปวดมามากพอแล้ว ลูกเราต้องมีสภาพเป็นน้องเพราะใคร เพราะวีใช่ไหมะ โชคดีที่ครอบครัวพี่เข้าใจดี และพี่ไม่ทำลายแกซะก่อน ถามจริงๆ ถ้าเรื่องเปิดเผยขึ้นมา ใครจะถูกประณามมากกว่ากัน
พี่ทำให้ผมไม่มีทางเลือกนะครับเนี่ย
ไม่ต้องมาข่มขู่พี่นะ เราไม่มีอะไรจะต้องพูดกันอีกแล้ว และที่พี่จะไม่พูดเรื่องนี้กับอีกต่อไปด้วย อยากจะทำร้ายทำลายพี่แบบไหนก็เชิญเลย
จะบอกนะว่าที่พี่ยอมแต่งงานกับพ่อตาผม เพราะอยากจะเห็นหน้าผมไปชั่วชีวิต
วี พี่เคยมีความรู้สึกที่ดีกับวีมาตลอด จนกระทั่งวีแต่งงานแล้ว พี่ก็ยังรู้สึกดีๆอยู่แต่พอมาฟังวีพูดวันนี้พี่เสียดายสิ่งดีๆในใจพี่จริงๆ
มีหน้าเดินคอตกไปเลยเสียดายนะ ที่น้าไม่ได้ขึ้นไปอ่ะไม่อย่างนั้นอ่ะจะด่าให้แหลกไปอีกคนหนึ่ง
ไม่รู้วีจะทำได้แค่ไหนนะคะ
เขาก็หาทางสแคตเธอไปเรื่อยนั่นละเด่น ให้ออกห่างจากพ่อตาเขาหรือไม่ก็แบล็กเมย์อยู่ได้เรื่อยเรื่องนี้ เด่นต้องบอกคุณนพชัยนะบอกให้หมดเลยจะนิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว
เราคิดผิดหรือเปล่าคะ ที่เลือกคุณนพชัยอ่ะ
แล้วใครล่ะที่คิดถูก ในทันน่ะเหรอ เขาก็พลีกายถวายชีวิตให้ครอบครัวไปแล้ว ดีที่เมียเขาก็ไม่ได้รักด้วยใจตรงกันถือทนอยู่ด้วยกันได้ ในป๊อปก็ยังไม่อดนมในแสงนั้นก็แย่จนเหลือเชื่อ คุณนพชัยแหละมั่นคงดีแล้ว ก็อดทนเอาหน่อยที่จะเจอหน้าในวีกับยายนันทนานั่นหรือไม่ก็ให้รู้กันไปเลยว่าใครเป็นใคร คุณนพชัยแกไม่เดือดร้อนหรอกแต่ในวีอะนะ จะไปพ้นหูพ้นตาเด่นเลยเชียวละ
โอ๊ยปวดหัว เลิกพูดเถอะค่ะเด่นเหนื่อย เหนื่อยใจมากแล้วล่ะค่ะ
เด่นนะน่าสงสารเด่นจริงๆนะ
อะไรจะเกิดขึ้นมันเกิดเถอะค่ะเด่นน่ะพร้อมจะสู้อยู่แล้ว
ถามจริงๆในระวีไปรบกวนอะไรคุณเด่นอีกหรือเปล่า
สงสัยน้าตวงเนี่ยจะรายงานคุณนพชัยหมดแล้วสิคะ
แปลว่ารับสารภาพ
ใช้คำว่าสารภาพเลยเหรอคะ
แล้วทำไมไม่รายงานผม
ที่ได้พบกันทุกครั้งเนี่ย ไม่ใช่ที่ระโหฐานนะคะ ไม่ที่ตวงบิวตี้ก็ที่ร้านอาหารค่ะ
ผมไม่กังวลข้อนั้นแต่เรื่องที่เกิดขึ้นผมควรรู้ และเรายังไม่ควรไปรบกวน ทั้งที่เราพูดกันหมดใจแล้วว่าเขาไม่ควรมาวุ่นวายกับเรื่องนี้ และก็รักษาสิ่งที่เขามีให้จงดี เพราะเขาได้จากลูกสาวผมไปมากเกินสมควรแล้ว ว่าแต่เขาไปพูดว่ายังไงบ้าง
เด่นถือว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจถึงไม่อยากเล่าให้คุณฟัง แค่น้าตวงรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพยานพอแล้ว
ที่อยากรู้ ไม่ได้เป็นเพราะระแวงคุณผมเชื่อใจคุณเสมอ แต่ผมควรรู้เพราะว่ามีอะไรจะได้ช่วยกันคิด
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ วีพยายามให้เด่นแยกตัวออกมาจากคุณ เหตุผลก็คือ เราจะมองหน้ากันได้ยาก และความจะแตกให้คุณนันทนาโกรธ เพราะว่าเธอไม่ชอบเด่นอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะว่าวีเขายังอะไรอาวรณ์เด่นอยู่ แต่เพราะวีเนี่ยนึกถึงความมั่นคงของตัวเองมากกว่า และบางครั้ง วีมาขอเงินเด่น มาขอเป็นก้อนเลยนะคะ อ้างว่าจะเอาไว้ติดตัว เพราะคุณนันทนาเนี่ยจะควบคุมการใช้เงิน เด่นไม่ให้ก็ไม่พอใจ ย้อนกลับมาว่าเด่นอีก แล้วก็ต่อไปเนี่ย ก็คงมีสภาพเหมือนคุณธนากับเด่น คือไม่ชอบหน้าไปชั่วชีวิต
แย่มาก ดีแล้ว ที่เราแยกมาอยู่ซะที่นี่ แล้วนี่เมื่อไหร่บ้านจะเสร็จเรียบร้อยสักทีผมเบื่อจะรอแล้ว
อีกสัปดาห์เดียวค่ะ ช่างเนี่ยเขารับรองกับคุณอาอัดไว้แล้วค่ะ
ผมขอทำอะไรคุณลงตรงสักเรื่องได้ไหม
ทำไมต้องขอก่อนล่ะคะ อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยค่ะ
อาจจะดูไม่มีกาลเทศะแต่ผมควรถาม เพราะความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ใช่ค่ะ ความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ขอให้ตอบตรงๆไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเอาใจผม คุณรักผมมั้งหรือเปล่า
ถามตรงๆ ก็ต้องตอบตรงๆนะคะ ในชีวิตที่ผ่านมานับแต่วัยรุ่น เด่นเคยรักคนอยู่คนเดียว แต่ว่ามาตอนนี้ ความรู้สึกดีๆนั้นน่ะมันหมดไปแล้ว เหลือแต่แค่ความหลัง ไม่มีอะไรติดค้างอยู่ในใจอีกแล้ว และเด่นก็ไม่เคยรักใครอีกเลย ทั้งๆที่บางคนเป็นคนดีผ่านเข้ามาในชีวิต ส่วนคุณนพชัยยอมรับว่า นับถือในความเป็นสุภาพบุรุษ และก็ความมีน้ำใจที่ล้นเหลือที่มีต่อเด่น แม่ของเด่นคุณอาอัดแล้วก็น้าตวงต่างก็เห็นชอบด้วยที่จะให้เด่นรับน้ำใจนี้ ถึงแม้ว่าจะต้องพบวีอยู่ในครอบครัว ผู้ใหญ่ของเด่นก็ว่า ถ้าคุณนพชัยไม่ถือสาเด่นก็ไม่ควรที่จะกลัวอะไรอีก เพราะในชีวิตเด่น คุณนพชัยจัดว่าเป็นคู่ครองที่ประเสริฐสุด สำหรับคนที่มีอดีตอย่างเด่น เด่นยอมรับมติของผู้ใหญ่ทั้งสาม ตั้งใจว่าเมื่อแต่งงานแล้วเด่นก็จะเป็นภรรยาที่ดีค่ะ
คุณพูดตรงดีนี่
ความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดไงคะ แต่อย่าห่วงเลยนะคะ เด่นตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยจะไม่นึกถึงอดีต เด่นสัญญาค่ะ และวัยขนาดเราแล้ว ความรักเนี่ยคงไม่สำคัญนักหนา นอกจากความซื่อสัตย์ ความซื่อตรงต่อหน้าที่ เด่นทำทุกอย่างตามเหตุผลของการดำรงชีวิตค่ะ
แต่ยังไงผมก็รักคุณเท่าเดิมนะ แล้วหวังว่าอยู่กันไปคุณจะรักผมเอง ตามคำโบราณสำหรับคู่ที่ถูกจับคลุมถุงชนไง
ตกลงป๋าจะแต่งงานกับแม่นั่นแน่เหรอคะ
จนป่านนี้แล้ว นันยังสงสัยอะไรอีกลูก และป๋าบอกแล้วว่า เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก
นั่นขายหน้าค่ะ ป๋าน่าจะหาสาวไฮโซที่มีอายุมากหน่อยแต่งงานได้ด้วย ดูคนที่มีฐานะสมน้ำสมเนื้อ นี่กลับเลือกคนที่มีสมบัติเท่ากระแบะมือ
นัน คิดก่อนค่อยมาว่าป๋าดีไหม ป๋าอยากพูดอะไรหลายอย่างกับนัน แต่ป๋าก็ต้องเก็บเอาไว้ ไม่พูดให้นันเสียใจ
หมายความว่าไงคะ นันไม่เข้าใจอะ อะไรที่ป๋าต้องเก็บไว้นะคะ
อยากรู้นันต้องไปถามคุณตวงสิ
ทำไมต้องเป็นนางกระเทยนั่นคะ
เป็นคนเดียวที่จะพูดให้นันฟังได้ตรงที่สุด
ทำไมแหม่เรื่องนี้ให้ตวงพูดล่ะคุณนพชัย มั่นใจเหรอฮะ ว่าจะเปิดเรื่องนี้ออกน่ะ
ผมว่าเป็นทางเดียวนะ ความจริงคือความจริง เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว และที่ผมยกย่องรักคุณเด่นตรงที่เธอพูดความจริง แล้วเธอไม่ทำลายลูกอย่างที่สาวๆหลายคนทำกัน
แต่เด่นต้องแย่แน่แล้วในวีก็จะแย่ด้วยอ่ะ
เรื่องคุณเด่นผมดูแลเอง แต่เรื่องนันกับระวี ก็สุดแต่บุญแต่กรรมของเขาเองก็แล้วกัน
ได้ฮะ ดีเหมือนกันฟันธงเปรี้ยงลงไปเลย อ้อคุณนันน่ะแกโทรมานัดว่าจะมาหาตัวยังสงสัยเลยว่าจะมาทำไมรู้อย่างเนี้ยเอาตัวเด่นไปเก็บไว้ซะก่อนก็ดีหรอก
นันมีเรื่องมาคุยกับคุณตวง รบกวนหรือเปล่าคะ
<laughs> มีอะไรก็ว่ามาเถอะค่ะ
แล้วคุณเด่นใจล่ะคะไปไหน
อ๋อออกไปพบลูกค้าในว่าจะพากันไปดูเครื่องเพชรแล้วก็เลือกผ้า ลูกสาวปลัดกระทรวงจะแต่งงานค่ะก็เลยต้องเลือกหน่อย คุณนันมีอะไรก็ว่ามาเลยนะฮะ
คืองี้ค่ะ วันนี้เอง ตอนเช้า นันเถียงกับป๋าเรื่องไม่ให้แต่งงานกับคุณเด่นใจ ป๋าบอกว่ามีเรื่องบางอย่างต้องเก็บเอาไว้เพราะไม่อยากพูดให้นันเสียใจ ถามไปถามมา ป๋าบอกให้มาถามคุณตวงนันก็ไม่เข้าใจว่าคุณตวงน่ะเกี่ยวอะไรด้วย
ที่จริงนะฮะเรื่องนี้ คุณนพชัยพูดกันในระวีเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมถึงเกิดจะมาเปิดอีก
วีเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะคุณตวง
คือคุณนพชัย ต้องการรักษาชีวิตสมรสของคุณต้องการรักษาสถานภาพของระวี แต่ไหนๆคุณก็ทำให้ท่านพูดแล้วแหม่มาให้ตวงโอ้ยตวงจะบ้าตาย
นั่นสิคะจะบ้า คุณตวงอยากจะบอกอะไรบอกมาเถอะค่ะ
เอางี้ดีกว่า ตอบคำถามตวงก่อนนะ คุณนันน่ะเคยเห็นน้องชายเด่นไหม ที่เป็นลูกชายคุณอัดน่ะ
เคยเห็นตอนไปงานล่ะค่ะ แค่หนเดียว ก็น่ารักดีนี่คะ แล้วเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะ
เกี่ยวสิจ๊ะเกี่ยวมากด้วย เพราะในแม่นั่นน่ะเป็นลูกของระวีกับเด่น
คุณตวง
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องเอะอะเพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านส่วนตัว
อีนางกระเทยมันบอกว่า
เขาพูดจริงทุกอย่าง แล้วทำไมนันไม่ไปถามระวี มาถามป๋าทำไม
ถ้าพบวีตอนนี้ นันอาจจะฆ่าเขาตายก็ได้
ป๋ารู้แล้วว่าระวีกับคุณเด่นเคยมีอะไรกันมา คุณเด่นกับครอบครัวก็บอกหมด แต่ป๋ามารู้หลังจากได้หลงรักคุณเด่นไปแล้วถึงไม่อยากจะถอนใจ
แล้วป๋าจะทนดูหน้าวีได้ไงคะ
นั่นมันอดีต ระวีก็ทิ้งคุณเด่นมาหานันยังไม่ใยดีเธอแล้ว แล้วป๋าก็เข้าใจว่าระวีเขาต้องเลือกคนที่ดีที่สุดก็คือนัน และป๋าก็ไม่ได้แสดงว่ารังเกียจเขา เรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าจะไม่เกี่ยวข้องกัน ป๋าจึงแยกไปอยู่ต่างหากเพื่อความสบายใจของทุกคน
แล้วไม่นั่นยังมีหน้ามาแต่งงานกับป๋า
นั่น เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา เป็นสิทธิ์ของป๋ากับคุณเด่น ป๋ายังมีหน้าแต่งงานกับเธอทั้งที่รู้ว่าเธอเคยมีลูกกับลูกเขยป๋ามาก่อน แต่เธอทำตัวดีไม่ทำร้ายเด็ก ทั้งครอบครัวเธอก็ช่วยเหลือกันจนทุกอย่างเรียบร้อยมาได้ แล้วคุณเด่น ไม่เคยแสดงอะไรออกมาให้นันกับระวีต้องเดือดร้อน นันจะมองเธอในแง่ดีหรือร้ายก็ตาม แต่ป๋าเข้าใจเธอ และเราพร้อมจะเป็นคู่ชีวิตกัน นันจะยอมรับหรือไม่ป๋าไม่สนใจ
นันจะฆ่าวี
นันรู้หมดแล้วจากคนอื่นที่ไม่ใช่ผมแล้วก็เชื่อด้วย จะมาว่าอะไรผมอีกอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ทำไมวีไม่ยอมบอกนันก่อนว่าเคยเป็นมายังไง
ถ้าผมบอก นันก็ไม่แยแสผม แล้วผม ที่ได้เขาเนี่ยเพราะวัยกำลังเลือดลมแรง ไม่ได้ยั้งคิด และผมไม่ได้รักเลยไม่ได้ต้องการเลย เผอิญเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ชีวิตเขาที่ได้ราบรื่นมาตลอด
ป๋ารู้แต่ก็ไม่รังเกียจ กลับจะแต่งเป็นเมียตามกฎหมาย
เพราะคุณอาหลงเขา ไม่ได้นึกว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะมองหน้ากันได้ยังไง ผมต่างหากที่ไม่สบายใจ
วีจะมีอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะ
เรื่องมันผ่านมาหมดแล้ว และผมก็ไม่ได้กลับไปแตะต้องเขาอีกเลย ถึงเด็กนั่น ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาอีก แกเกิดมาเพราะความไม่ตั้งใจ แล้วไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกันเลยอ่ะ ต่อไปเจอกันก็แค่เพื่อนร่วมโลก และที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยนอกใจนั้น นับแต่ที่เราน่ะเริ่มชอบพอกันเลยทีเดียว มันก็รู้นี่นา
แล้วจะมองหน้ากันต่อไปได้ยังไงอ่ะนั้นไม่เข้าใจ
ต่างคนก็ต่างอยู่ไปแล้วเจอกัน ไม่ต้องทักทายกันหมดเรื่อง และขอให้นันมั่นใจได้เลยว่า ใจผมไม่มีเขามานานนักหนาแล้ว ถึงจะมีลูกด้วยกันผมก็ยังทิ้งเขาได้ และมาถึงวันนี้ ผมไม่มีอะไรในใจกับเขาแล้ว ขอให้นันมั่นใจในตัวผมได้เลยนะ
นันไม่อยากเชื่อวีอีกแล้ว
น่าจะได้พบกับนันรักนัน ผมก็ไม่มีใครในใจอีก นอกจากนันคนเดียว ถึงพี่เด่นเขามีในฐานะภรรยาของพ่อตาผม อย่างมากที่ทำได้ก็คือการแสดงความนับถือผมก็แค่นั้น
วีแน่ใจนะ
แน่นอน เราต้องแน่ใจ เรื่องมันแต่ออกมาแล้วก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้องใจหายใจคว่ำ ตอนนี้มีทางเดียวเท่านั้น คือเอาใจนั้นเข้าไว้น่ะดีก็แค่นั้นเอง
ต้องระวังให้จงดีไม่ให้วีหวนกลับไปหานางเด่นใจนั่นอีกนางมารความสุขแย่งป๋าไปยังไม่พอยังมีอดีตลึกซึ้งกับวีของเราอีก
ดูน้าตวงเนี่ยสบายใจจังเลยนะคะ
คนเรานั่นนะเด่นพอได้พูดอะไรที่มันปกปิดมานานแล้วมันก็โล่งใจมากขึ้น
ไม่รู้คู่นั้นเป็นยังไงบ้าง
คุณนพชัยบอกว่าปกตินะ เรื่องถึงอย่างนี้แล้วจะฆ่ากันตายมันก็เท่านั้นถ้าได้ไตร่ตรองกันดีๆคิดหน้าคิดหลังให้ชัดเจนก็ไม่มีอะไรอีกแล้วสำคัญแต่ว่าต่อไปนันทนาแกจะเบรกแตกอดแค่ไขวีไม่ได้มันจะเป็นการฟื้นฝอยหาตะเข็บเรื่องควรจะจบก็ไม่จบซะเปล่าๆ
เหลือแต่เด่นนะคะ ที่ต้องเผชิญหน้ากับสองคนนี้ต่อไป
ก็หัดหน้าด้านทนซะมั่งสิ ไงก็ต้องทน
ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทำไงได้ล่ะ ที่จริงเรื่องมันไม่น่าจะออกมารูปนี้แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมที่จะดูแลเด่นได้ชั่วชีวิต เอาล่ะใกล้วันเข้ามาแล้วอะไรๆเตรียมหมดหรือยังอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะเครื่องใช้ในบ้านพวกหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยเขาก็จัดหามาให้เป็นของขวัญ ส่วนคุณทันกับคุณเปรมจิต ก็ให้อัญมณีมาชุดหนึ่ง ในว่าเป็นของเก่า ดูแล้ว ทุกอย่างก็ราบรื่นจนเหลือเชื่อนะคะ
ก็เพราะเด่นเป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่ ทีนี้ชีวิตก็จะดีขึ้นส่วนข้างหน้าใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมของตัวเอง
ชีวิตนี่ยุ่งจังเลยนะคะน้าตวง
ก็อย่างนี้แหละ แต่ครั้งสร้างโลกมาแล้วสังคมมนุษย์มีแต่ความวุ่นวายตลอด ไม่ว่าโลกจะเจริญแค่ไหนความวุ่นวายก็มีอยู่เรื่อยๆ ยิ่งเทคโนโลยีสูงเท่าไหร่ความวุ่นวายก็ตามมากขึ้นเท่านั้น เด่นน่ะจะแต่งงานอยู่แล้ว พัฒนาปรับปรุงตัวเองซะบ้าง งานน่ะพักไว้ก่อน หยุดไปไม่กี่วันงานมันไม่พังหรอก นี่แล้วพอแต่งงานแล้วจะไปฮันนีมูนที่ไหนอ่ะ
ญี่ปุ่นค่ะไปแค่อาทิตย์เดียว น้าตวงอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ดีอย่างนะคะได้อยู่ใกล้ๆในแมน แกจะได้ไปมาหาสู่เด่นได้ทุกวัน ห้องสำหรับน้าตวงก็มีนะคะจะไปอยู่กับเด่นก็ได้
โอ้ยเป็นครั้งเป็นคราวนะพอไหวแต่ถ้าอยู่เลยจะเป็นการล้มทับคุณนพชัยเขาเกินไป แต่ถ้าเป็นไปได้นะตอนที่เด่นไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นนะน้าตวงขอไปด้วย แล้วก็จะเอาในแมนไปด้วยอีกคนนึงน้าตวงจะได้มีเพื่อนแล้วค่าใช้จ่ายส่วนนี้น้าตวงจ่ายเอง
ได้ค่ะ
ดีรับรองนะไม่ไปขัดขวางการฮันนีมูนแน่นอนจ้า
น้าตวงก็
วีคะ
อะไรอะนั่น
พรุ่งนี้ไปงานป่าหรือเปล่าคะ
คุณอาเชิญแล้วสั่งแล้วหรือเปล่า
ไม่ถึงสั่งค่ะแต่บอกให้ไป
ก็แล้วแต่นัน
วีทนได้เหรอคะที่จะเห็น
นี่ไปพูดแบบนี้จะได้ไหม เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ยุติลงได้ไหมฮะ
ใครจะไปรู้ใจวีล่ะคะว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าผ่าออกมาให้ดูได้แล้วก็ ผมผ่ามานานแล้วแต่นี่มันจนใจ และที่ผมตัดขาดจากเขามาหลายปีเนี่ย นันเคยเห็นบ้างไหม
เพราะนันรักวีมาก ถึงอดระแวงไม่ได้ แล้วที่ร้ายกว่านั้น ผู้หญิงที่เคยเป็นเมียเป็นแม่ของลูกวีมาก่อน มาเสวยสุขในฐานะเมียใหม่ของป๋า เขาได้อะไรอะไรไปมากมาย ต้องมีตำแหน่งเป็นประธานของบริษัทแทนป๋า บ้านหลังใหม่ก็ลงชื่อเขาเป็นสินเดิมก่อนแต่งงานกับป๋า รวมแล้วทั้งที่ทั้งบ้าน10 กว่าล้าน นั้นไม่เข้าใจอ่ะเขามาแต่งงานกับป๋าได้ยังไง ในเมื่อวีมาเป็นลูกเขยของป๋าอย่างเงี้ย
เพื่อชีวิตที่ดีละมั้ง คุณอาออกจะร่ำรวย ในชีวิตจะหาใครดีกว่าคุณอาไม่มีหรอก ผมว่าปล่อยดีกว่านะ ให้คุณอามีความสุขให้เต็มที่ แล้วนั่นเป็นลูกเนี่ย ยังไงก็มีค่าสำหรับท่านอยู่แล้วนี่ อีกอย่างถ้านันยอมมีลูกท่านจะยิ่งโอนันมากยิ่งขึ้น ทีนี้อยากได้อะไรท่านก็ต้องให้หลานนั่นแหละ
เผื่อแม่นั่นมีลูกขึ้นมาล่ะคะ
ไว้ขนาดท่านน่ะไปไม่ได้แล้ว
ใครจะไปรู้ล่ะคะ ขนาดกับวีไม่มีอะไรค้ำประกันเขายังปล่อยให้ท้องเพื่อผูกมัดวีเลย เนี่ยป๋ารวยขนาดเนี้ย เขาไม่มีลูกผูกมัดป๋าก็แปลกละ
ผมไม่อยากให้นันคิดมากนะ คนเราเนี่ยนะนัน บางทีไม่มีเรื่องอะไรก็ได้แต่คิดเอาเอง นั่นแหละ อันตรายกับตัวเองมากที่สุดละ
งั้นพรุ่งนี้ ดูซิว่าวีกับเขา ใครจะแสดงได้เก่งกว่ากัน
ที่แวบมาหาน้าเนี่ยเมียรู้เข้าหูยานเลยนะวี
ไม่ทราบหรอกครับเพราะวันนี้ก็ไปพัทยากับเพื่อน นายว่าไปหาอาหารทะเลรสเลิศกินกัน ผมไม่อยากไปจอยกับเพื่อนๆเขาก็เลยไม่ไป
แล้วมีเรื่องกลุ้มใจอะไรอ่ะบอกมาเผื่อได้สบายใจขึ้นบ้าง
เรื่องผมกับพี่เด่น ก็มีเกรี้ยวกราดกันมั่ง แต่ผมก็ยืนยันจนเขาสงบลงได้ ทีนี้เขาจะคอยค่อนแคะพูดเล็กพูดน้อยจนน่ารำคาญนะฮะ
น้าว่าแล้วเมียวีนะเบรกไม่ได้หรอกน้าเดาไว้แล้วว่าแกอดใจไม่ได้ พูดจนวีอะ ลืมไม่ลงจนได้นั่นแหละ
ผมไม่เข้าใจนะ คุณพ่อตาผมเนี่ย พูดเรื่องนี้ให้นันทราบทำไม ท่านน่ะตกลงกับผมไว้แล้วด้วย
ก็เพราะเมียวีนะไปกอดกวนท่านเรื่องการแต่งงานกับเด่นท่านก็เลยบอกเรื่องนี้ให้รู้ซะเลยให้เมียเธอวุ่นวายใจซะมั่งแต่ดีนะที่วีกับเมียไม่ถึงกับแตกหัก แล้วก็กินแหนงแคลงใจกันบ้างมันก็แค่นั้นแหละ เอาล่ะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะแล้วก็ทำตัวให้ปกติล่ะเมียวีก็จะได้ไม่เอาเรื่องเพราะมันจะเดือดร้อนมาถึงเด่นเขาด้วย
ครับ
นี่แหละเล่ห์เสน่หา นายจะต้องมีหนามทิ่มแทงใจไปชั่วชีวิตล่ะ
นั่นไม่มีอะไรมาฝาก ไปพัทยามีแต่ของทะเล ไม่รู้ว่าจะหิ้วมาทำไม ผ่านหนองมนก็มีแต่ข้าวหลามยิ่งแล้วใหญ่ วีคงไม่ว่านั่นนะคะ ไปทั้งทีกลับมาไม่มีอะไรสักอย่าง
แค่มีตัวนั้นแม้ผมสดชื่นหายคิดถึงก็พอใจแล้ว
ทำปากหวาน ว่าแต่สบายใจพอหรือยังคะ พรุ่งนี้เมียเก่าจะแต่งงานกับพ่อตาของวีละ
ที่ไม่สบายใจนะก็ตอนที่นันเก็บมาพูดนี่แหละ ผมไม่อยากให้มันมาเสียอารมณ์กับเรื่องแบบนี้ ถ้านันยังไม่เลิกไล่ผมไปจากชีวิตนันดีกว่านะ
วีคะ ทั้งหมดเกิดจากที่นันรักวีนะคะ
รักและต้องรื้อฟื้นให้จบไปแล้วมันพูดทำไมอ่ะให้มันรกใจอ่ะฮะนันทนา
อ้าวสองน้าหลานมาพอดีเลย ได้เวลากินข้าวแล้วมาเลยมา
พี่ดาลาพี่เขย
อยู่นี่จ้า ไง คืนนี้ค้างที่นี่มะ พรุ่งนี้เช้าจะได้อยู่ใกล้ๆบ้านงานไง
โอ้ย มาเช้าดีกว่าเพราะต้องจับเด่นเขาแต่งองค์ทรงเครื่องอีกทั้งผมทั้งหน้าเครื่องไม้เครื่องมือก็อยู่ที่ตวงบิวตี้หมด อ้าวเด่นจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ไปหานายแมนก่อนค่ะ จะดูด้วยว่าเขาเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
คิดถึงแต่ลูกชาย เรื่องนี้แหละที่ตวงนับถือน้ำใจเด็กคนนี้ ตอนเกิดเรื่อง ก็ไม่คิดทำลายเด็ก
ไงเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนะผมน่ะสบายใจตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เด่นมาอยู่ใกล้ๆแค่นี้คุณดาจะได้สบายใจ แล้วก็ยังมีชีวิตที่ดีอีกด้วยนะ
ก็เพราะว่าพี่ดากับพี่เขยนั้นไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นๆ ที่พอลูกทำผิดแบบนี้ก็แทบจะฆ่าลูกตายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความอายชาวบ้านไง ที่จริงครอบครัวเราเนี่ยมันสำคัญถ้าเข้าใจกันลูกหลานผิดสักแค่ไหนก็ช่างไม่ต้องสนใจสังคมโลกก็จะดีขึ้นมาก
ยังไงเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วดีหรือร้ายเนี่ยก็ต้องรักษาคนในครอบครัวเอาไว้
เพราะงี้ไงล่ะตวง เราถึงมีวันนี้ ตวงก็ด้วยนะ ดูแข็งขันกว่าเราซะอีก เวลาที่พาหลานไปญี่ปุ่นน่ะ ดูแลดีๆนะ
หาเรื่องเป็นภาระ เด็กแท้ๆนะ เอาไปจะเป็นเพื่อนได้สักแค่ไหนกัน
ใครบอกแล้วตัวมีนางนกไปด้วย มันทิ้งละครไปให้มือรองดูแลมันไปเที่ยวกับตวงด้วย
งั้นเอาตาแมนไปทำไมล่ะ
ก็จะเอาไปอ่ะมีอะไรไหม
อ่ะว่าเขานั่นเอาละเอาละหิวข้าวแล้ว อ่ะใครก็ได้ มาเรียกคุณเด่นกับคุณแบนมาทานข้าวด้วยกันเร็วนะ
คุณเด่นใจ ขอต้อนรับเข้าสู่ในครอบครัวของเรานะ
ขอบพระคุณค่ะ
หวังว่าคุณจะเป็นภรรยาที่ดีของป๋าใช่นะ
ค่ะ
อย่าให้ผิดหวังล่ะ
ก็อย่าหวังให้มากนักสิคะ ฉันก็แค่คนธรรมดา แต่ว่าจะพยายามให้ถูกใจคุณค่ะ
คุณก็รู้ว่าปัญหาอะไรจะตามมา
ดิฉันไม่กลัวปัญหาแล้วค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเรื้อรังที่พ้นจากดิฉันไปนานแล้ว ดิฉันไม่เก็บเอามาคิดให้รกใจ คุณนันทนาเหมือนกันนะคะ เอาอย่างดิฉันสิคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ก็ให้มาผ่านเลยไป เพราะวันข้างหน้า สำคัญกว่าค่ะ
เผอิญฉันทำใจไม่ได้อย่างคุณ
ถ้าทำใจไม่ได้ก็ใจใครใจมันแล้วล่ะค่ะ
เด่นจ๋ามีแขกมาอีกชุดหนึ่งแน่ละครมาถึงเรื่องเลยรีบไปรับหน้าเร็วเข้าแล้ว
ค่ะขอตัวก่อนนะคะคุณนันทนา
ไงคุณนันทนาแหมวันนี้แต่งตัวสวยเลยนะฮะ
ขอบคุณสำหรับคำชมค่ะ
ขอบคุณแทนเด่นด้วยที่วันนี้คุณนันทนาให้เกียรติในงาน
ก็งานของป่านี่ค่ะ
นี่คุณนันทนาฮะไหนๆเราก็เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันมาแล้ว ขอตวงแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะนันยินดีรับฟัง
คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วว่าเด่นเขาลืมไปหมดแล้วถึงคุณวีก็คงจะลืมได้แล้วส่วนจะมาเจอกันบ้างมันก็แค่เจอกันนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมากกว่านั้นสำคัญอยู่อย่างเดียว คือคุณนันน่ะจะต้องนิ่งสงบไม่พูดหรือทำอะไรให้เป็นการรื้อฟื้น นี่จำไว้นะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขใครๆก็เป็นสุขไปด้วย
นั้นนกพาทีมงานกลับไปแล้วค่ะ บอกเด่นว่ามีงานใหม่มาเสนอด้วย
จะต้องไปญี่ปุ่นด้วยกันตั้งหลายวันทำไมจะต้องมาพูดเรื่องงานวันนี้ด้วยนะ
ช่างเถอะค่ะเผอิญวันนี้นายทุนละครมาด้วยถึงพูดกันเลยไงคะ เด่นก็ยังไม่รับปากค่ะเพราะว่าต้องปรึกษากับคุณนพชัยกับน้าตวงก่อน
ห้องนอนเรานี่ยังขาดอีกหรือเปล่า
ก็ดีแล้วนี่คะ แต่ว่าถ้าคุณนพต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สั่งมาได้ค่ะเด่นจะดูแลให้
ที่อยากได้คือ อยากให้คุณรักผมเร็วๆอ่ะ
ถึงยังไง เด่นก็เป็นภรรยาที่ดีได้นะคะ
ก่อนอื่น ต้องเป็นประธานบริษัทที่ดีซะก่อน เมื่อเร็วนี้ผมนัดประชุมที่บริษัท ตั้งคุณเป็นประธานผมเป็นที่ปรึกษา ส่วนงานละครที่วันนี้คุณนกมาทาบทาม ผมอนุญาตให้เล่นไปก่อน และให้ค่อยๆห่างลง เพราะงานคุณที่บริษัทไม่ใช่น้อย ไหนจะงานที่ตัวบิวตี้อีกล่ะ
มีงานมากๆนั่นแหละค่ะดีชีวิตจะได้ไม่ว่าง
นอนกันเถอะคุณเด่น ผมได้รู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งแรกรุ่นนะ
คิดอะไรมากคะ
งั้นก็มานอนเดี๋ยวนี้เลย
แม่คะที่ผ่านมา เด่นทำให้แม่ไม่สบายใจ เด่นขออภัยด้วยนะคะ
ลูกเอ้ย เรื่องมันผ่านมาตั้งนานนักหนาแล้ว พอมีนายแมนแม่กับคุณอาจก็ลืมไปหมด ขอให้เด่นมีชีวิตใหม่ที่สุขสบายนะลูกนะ
ค่ะ
เด่นต้องทนหน่อยนะ ที่ต้องพบหน้านายระวีอยู่ในครอบครัวนะ
พวกเขาหมายถึงในวีกับเมียสิฮะที่ต้องทนเห็นเด่นอยู่ตรงหน้าทุกวันทุกวันดีสม
คุณตวงไม่อยากไปอยู่บ้านหลานมาอยู่ที่นี่ก็ได้นี่ฮะใกล้กันนิดเดียวเอง จะได้เจอหน้าหลานทุกวันไง
<laughs> งั้นย้ายตวงบิวตี้มาอยู่ที่นี่ซะเลยไม่ดีกว่าเหรือฮะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นี้ตวงมาได้ทุกวันอยู่แล้ว
คนเราก็อย่างนี้แหละ ถึงเวลาก็ต้องมีทางเดินของตัวเอง ตวงก็อย่าทำงานมากนักเลย ตัวคนเดียวไม่ทำอะไรนะ พี่กับหลานก็เลี้ยงได้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ดาตัวยังสุขสบายดีก็จะทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ยังมีความสุขที่จะได้ดูคนบางคนมันต้องทนกับความหลังไปชั่วชีวิต นี่ไงฮะที่เขาเรียกว่าเล่ห์เสน่หาล่ะ
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จะบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ ได้ถึงตอนอวสานลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ